กลับสวัสดีผมวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอด คนดูไลฟ์สดบน TikTok ได้ครับผมใครที่เปิดไลฟ์มาแล้วผมไม่มีคนดูแล้วผมอยากจะเพิ่มครับผมตรงนี้ก็สามารถทำตามคลิปนี้ผมได้เลยนะครับ ส่วนลิงก์นะผมลิงก์ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วครับผมคุณกดลิงก์ไปได้เลยนะครับ จะเข้าไปหน้า S C P E S โอ้โห เข้าไปหน้า S C S M M เลยนะครับ หน้าตาบริการ S C S M M ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่เคยสมัครกันในวันนี้กดลงชื่อผู้ใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่ผมไม่เคยสมัครกันในวันนี้กดสีเขียวถึงตามผมได้เลยนะครับ หน้าสมัครกันในวันนี้จะกรอกชื่อผู้ใช้และผมอีเมลครับผมรหัสผ่านรหัสผ่านยืนตรงนี้ใส่เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กตัวผมจะไม่ใช่โปรแกรมมันไม่ได้ผมติ๊กให้ด้วยนะครับผมแล้วกดส่ง แล้วแล้วกดสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่ผมมี Gmail นะครับผมหรือว่าอีเมลนะครับกดแล้วมาตรงขออภัยผมกดแล้วอีด้านบนตรงนี้ได้เลยครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ผมน่าสมัครกันใช้งาน S P S M M นะครับอ่าของผมก็มีลงชื่อผู้ใช้แล้วผมจะขอกดลงชื่อผู้ใช้เลยกันแบบนี้นะครับ เอา อ่าผมกดลงชื่อผู้ใช้มานะผมแพลตฟอร์มในมีประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีทั้ง Facebook ทั้ง Instagram นะผม YouTube ผม TikTok ครับผมและอื่นๆนะผมประมาณนี้เลยนะครับ แล้ววันนี้นะผมวันนี้เราจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดบน TikTok กันเองกด TikTok เลยผม อ่าสมมติหมวดตัวนี้หมวดหมู่ตัวนี้คุณก็เลือกหมวดที่คุณต้องการได้ผมหรือว่าคุณจะเลือกตามผมก็ได้นะครับ อ่าวันนี้ผมจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดแล้วผมขอเป็นในนี้แล้วกันนะผม เพิ่ม stream คนดูไลฟ์สดนะผมอ่านี่นะครับ อ่าสมบริการบริการตรงนี้คุณก็เลือกบริการคุณต้องการได้ผมมีบริการประมาณนี้เลยนะครับ อ่าผมขอเลือกเป็นบริการอันแรกแล้วกันนะครับผม อ่าส่วนลิงก์ตรงนี้ลิงก์ตรงนี้คนที่กับคุณจะเพิ่มได้เลยนะครับ ก็คือลิงก์บนนี้นะครับ กดเลยนะครับผมแล้วก็มาวางครับผมตรงนี้ก็มาสิ้นแล้วครับส่วนจำนวนจำนวนตรงนี้คนก็เลือกจำนวนที่คุณต้องการเลยนะครับผมขอเลือกไปสัก ร้อยหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่าเขาจงค่าเวลาเฉลี่ยให้ผมและค่าใช้จ่ายมันก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่ผมยังกดสั่งซื้อล่างตรงนี้ผมก็มีรายละเอียดคำอธิบายให้ผมตรงนี้อ่านก่อนสั่งซื้อได้เลยผมเผื่อไม่แน่ใจนะครับ อ่าเป็นประมาณนี้เลยผมอ่านเขากดสั่งซื้อเลยแบบนี้นะครับ อ่ากดสั่งซื้อเสร็จแล้วผมมีรับการสั่งซื้อแล้วก็ผมเป็นหน้าแถบสีเขียวตรงนี้ผมก็เป็นอันที่สิ้นนะครับเป็นเราสักครู่ผมนี้ระหว่างรอตรงนี้ผมก็ไปดูแพลตฟอร์มอื่นๆกันก่อนนะผมเช็คบอร์ดการซื้อแล้วนะครับ อ่าบอร์ดการซื้อเราผมนี้จะบอกถึงดีดีของเราแล้วผมก็ลิงก์ของเราแล้วผมตรงนี้เขียนว่าเราขออภัยผมเขียนว่าเราดำเนินการตรงนี้เราสักครู่นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับเราไปดูฟอร์มการเติมเงินของเราก็ต่อดีกว่านะครับ อ่าฟอร์มการเติมเงินของเราผมตรงนี้สองหลักๆนะผมมีทางพร้อมเพย์ผมทุนนี่วอลเล็ตนะครับแต่ถ้าใครที่ผมยังเคยเติมเงินผมนี้ก็เป็นคำแนะนำด้านล่างตรงนี้อ่านก็เติมได้เลยครับอ่ามีสองอันเลยผมคำแนะนำว่าผมอ่านก็เติมนะผมประมาณนี้นะครับผมแล้วค่อยกดยอดเงินเติมด้านล่างตรงนี้ครับอ่าก็จะเป็นประมาณนี้ผมก็เติมเงินนะครับส่วนเพื่อนคนไหนที่ผมมีปัญหาระบบแอปช้านะผมอะไรอย่างเงี้ยผมหรือว่าติดต่อมีตรงนี้ก็สามารถติดต่อมีตรงนี้ได้เลยครับผม แต่ประมาณนี้นะครับ การติดต่อมีผมตรงนี้สแกน คิว อาร์ Code ไปบอกปัญหาได้เลยผมมีปัญหาอะไรตรงนี้ก็แจ้งไปตรงนี้ได้เลยนะครับแอดมินก็พร้อมตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วผมตรงนี้ผมประมาณนี้เลยนะผมก็ติดต่อมีนะครับ เอาแล้วตอนนี้ผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่าผมจะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับ อ่าตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดผมก็เพิ่มมาที่เรียบร้อยผมจากผมอธิบายให้ผมตรงนี้ก็เพิ่มเป็นร้อยแล้วผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็เพิ่มมาเร็วมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอันที่ซื้อแล้วผมไม่มีแล้วผมกลับไปที่เดิมวันนี้ครับผมประมาณนี้นะครับเพิ่มมารัวๆครับผม อันนั้นการเติมเงินตรงนี้ผมก็แนะนำไปที่เรียบร้อยผมจะอันนั้นการเติมเงินตรงนี้ผมก็ หน้าการเติมเงินตรงนี้ผมก็แนะนำไปที่เรียบร้อยผมแต่เพื่อนคนไหนสนใจนะผมอยากทำตามแบบนี้ผมก็ไปที่แนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับ อันนั้นแนะนำเพื่อนผมตรงนี้ก็สามารถเข้าลิงก์ผมไปแชร์เพื่อนคุณได้เลยนะครับถ้าเพื่อนของคุณเติมเงินขั้นต่ำต้องผมหรือสมัครขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทขึ้นมาตรงนี้เพื่อได้ค่าตามคอมมิชชั่นหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ถึงด้วยนะครับอ่าตรงนี้ก็ไปเลยได้เสริมแล้วผมก็ไปแชร์กันเยอะผมนี้ผมน่าแนะนำเพื่อนนะครับผมเอาละคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าผมพูดผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับกลับลาแล้วครับผมขอบคุณครับ